ผีโขนอะคาเดมี่ส่วนหินงมสร้างไพถ้าชนะ จะมี6แต้ม ถ้าเสมอจะมี4ต้องชนะอย่างเดียวนะครับ เปิดขึ้นมา มาที่ผู้เล่นของ หินงม พลิกจะหนีนะครับถึงเส้นหลังเปิดได้ไหมยังพาบอลขึ้นมา ออกหลังไปก่อนแล้ว เปิดยาวขึ้นมา มาถึงด้านหน้าปกครองผู้เล่นหมายเลข17แต่ถ้าเปิดไปยังได้ที่ไปถึง3สกายยิงเลย มาที่ผู้เล่นของหินงมลูกสะไพ พลิกจะหนีแตะจังหวะนี้ยังเบียดแย่งกันอยู่ เปิดขึ้นมาติดผู้เล่นของหินงม ยังเก็บได้ที่ผู้เล่นของ Let's play แต่ไอที่ผู้เล่นหมายเลข3สกาย ลองยิงลูกนี้ ชนเสา ไม่ บัมจังหวะนี้ยังเก็บได้ที่ผู้เล่นของ เบียดแย่งผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อนะครับ มาที่ผู้เล่นของหินงมสัมไพ กระชากพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ นำเลียงบอลขึ้นมาเปิดได้ไหมแต่จะหนี ได้ที่ผู้เล่นหินงม ยังไม่เปิด
โอ้เล่นดี
มาติดผู้เล่นของ Let's play
ตัวหนึ่ง
ตุ่มมาด้านหน้าติดผู้เล่นของ Let's play ยังเก็บได้ที่ผู้เล่นของหินงม
ยิ้มไปยิ้มไปยัง
ไหลออกมาที่ผู้เล่น
ทันบ่ทันบ่
หมายเลข39ดึงตัวแตะถึงเส้นหลังเปิดได้ไหมเข้ามือผู้รักษาประตูมองเพื่อนแล้วก็ไปก่อนเลยครับ ก่อนแล้วตอนนี้ อะไรก็เกิด
บังแน่บังแน่ทางหน้านะเขาบังแน่
ผีโขนอะคาเดมี่มาลุ้นนะครับมาลุ้น
ว่าปล่อยเขายิงนี่นะเห็นว่าน่ะ
ลองยิงไกลลูกนี้ปัดได้ที่ผู้รักษาประตู ยังมา
ขอไปผู้ผาขอแม่
ได้ที่ผู้เล่นของผีโขนซัดเข้าไปใหม่
ขอผู้ผาขอ
เปิดมาที่
สวยเคลียร์ใจเคลียร์ไปเคลียร์ไป
ติดผู้เล่นของหินงม สกัดทิ้งไปก่อนแล้ว ได้เป็นลูกทุ่มของ
ผู้ผาผู้ผาติดคนติดคนติดคน
เลดเพคาเดมี่นะครับ สกอร์ตอนนี้ก็เป็น
ติดคนติดคนจะยืนเฝ้ากัน
หินงมรถไฟนะครับนำ Let's play 1-0มีเสียงลูกหวีดแล้วครับ เล่นของ Let's play จิ้มเปลี่ยนทางมาที่21แล้วครับให้ไปที่17 17จะพลิกนี้พลิกสวยด้วยครับหมายเลข17ยังไม่เปิดหายไปที่
ไล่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  สวย
17จังหวะนี้มีโอกาสได้ ยังแต่ไม่ได้สับนะครับบอลเลยไป
บ่ให้ไป
มาถึง21 11เปิดเข้าไปใหม่ แฮนด์บอลครับลูกนี้ เอาละครับมาดูฟรีคิกลูกนี้
เออ
หินงมเปิดมาติดผู้เล่นที่ด้านหลังของ Let's play ทิ้งยาวมาที่ด้านหน้าไม่ผ่านผู้เล่นทางด้านหลังของหินงมซัดตุ่มเดียวยาวขึ้นมาเลยจะให้หน้าวิ่งแข่ง หินงมนี่ก็ขึ้นมาเป็นแผงทีเดียวนะครับมาที่ผู้เล่นของ กลุ่มมาที่ผู้เล่นของ
ว่ามีตัวนี้เล่นได้
หินงม คืนหลังมาลองเปิดเข้ามา
เอาเขา แม่
ขึ้นไป
ประคองไว้หำประคองมาประคองมาประคองไว้
ว่ากันใหม่ครับ Let's play
ไปปาดเข้าไป
มาที่ผู้เล่นหมายเลข 18ยังไม่เปิดให้มาที่17ถึงเส้นหลังมีผู้เล่นของหินงมตาม
ไล่แม่ไล่แม่เสียอะไรแม่เสียอะไรแม่
นั่นละ
ประกบไปต้องจิ้มทิ้งแล้วครับ หินงมเปิดมาติดผู้เล่นที่ด้านหลังของ Let's play ทิ้งยาวมาที่ด้านหน้าไม่ผ่านผู้เล่นทางด้านหลังของหินงมซัดตุ่มเดียวยาวขึ้นมาเลยจะให้หน้าวิ่งแข่ง หินงมนี่ก็ขึ้นมาเป็นแผงทีเดียวนะครับมาที่ผู้เล่นของ กลุ่มมาที่ผู้เล่นของ
ว่ามีตัวนี้เล่นได้
หินงม คืนหลังมา
เอาเขาแม่
ลองเปิดเข้ามา
เห็นปะ
ไม่ผ่านผู้เล่นแถวสองลองยิง วางเท้าไม่ดีครับเปิดยาวขึ้นมา ติดผู้เล่นของ Let's play
ไล่ไล่ผู้ผาไล่ ไล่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 ไปเรื่อยไล่ไปไล่ไป
เบียดแย่งกันอยู่ได้ที่ผู้เล่นของ หินงม ตำแหน่งดีกว่ารับรองสับตรงนี้ ไม่ผ่านผู้เล่นของ Let's play เก็บได้ที่ หินงมอีกครั้งหนึ่งยกมาที่ด้านหน้าไปที่ผู้เล่นทางด้านหลัง
ไปผู้ผา
เปิดได้ไหม
เสียทีแล้ว
มาได้ที่กัปตันทีม เปิดทิ้งยาวมาจะให้วิ่งแล้วตรงนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของ ยังได้อยู่จังหวะสุดท้ายไม่ดีนะครับ
ลงแม่หามลงแม่
มาที่
เร็วมาลงมาซอยกัน
ให้ไปที่7มีเสียงลูกหวีดแล้วครับตรงนี้
กันมี
ไปลากไปเลยห้ามลากไปเลยขึ้นไป ลากลากลากขึ้นไปลาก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 ไป สารปนาทำ
ปั่นเข้าไป
นั่นละลากไปลากไปเล่นเล่นเล่นโอ้ย้อนหลังก็ได้ไป
ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป
โอ้นานเปิดพด เปิดแม่เปิดแม่
เตะมุมเตะมุม
ผู้ผาลากไปเลยผู้ผาลากไปเลยอย่าเล่น
มาที่ผู้เล่นของหินงม ให้มา
ไปไปเล่น
ไปที่ผู้เล่นหน้ายังอยู่ที่หน้าประตูเกี่ยวมาได้แล้วสักลูก
ยิงไหม อ้าว
ยาสีเสีย
2-1เลยครับหินงมลงสร้างไทย
จะได้สิ่งที่สอง
ว่ากันใหม่นะครับ ลองยิงลูกนี้ ไปถึงมือผู้รักษาประตู ให้ขึ้นมา มีโอกาสก่อนแล้วครับ Let's play คาเดมี่แต่จบไม่ได้นะครับ เป็นหินงมที่
มวยวัดกับมวยมี
จบ สกอร์ได้เพชรสวยนี่ครับเป็นหมายเลข17เปิดได้ไหม
เล่นไป
ไม่ผ่านผู้เล่นของ หินงมได้ที่ตัดได้ที่ผู้เล่นของหินงมแล้วครับผู้เล่นหมายเลข39 เปิด
นั่นละ เปิด มาเปิดมา
บอกฟ้าบอกมันอย่าฟ้า
พลิกจะหนี28เนี่ย
ไปเลี้ยงน้ำเขาเด้อหาม
ได้เป็นลูกทุ่มของหินงมลงสร้างไพ่
ซาไว้
ที่ผู้เล่นหมายเลข28
ซอไปติดเบอร์17บัดนี้
อย่าปล่อย17เด้ออย่า
ซอเบอร์ 17 ติด
ทุ่มไปที่หน้าประตูครับ
นั่นเห็นว่าน่ะ
สกัดยาวขึ้นมา
ซอเข้าเลย
ถึงมาที่17 17เอาแล้วแต่ได้
ใจเย็นๆ
จังหวะนี้จับบอลได้ดิแล้วก็ไปต้องเคลียร์นี้ไปก่อนเลยครับต้องสกัดทิ้งให้เพื่อนลงมาช่วยเลยครับผู้เล่นของ
แอน
หินงมมาที่ผู้เล่นของ
ใครอยู่หรอก
เก็บได้ที่ผู้เล่นหมายเลข9ลองสับจังหวะนี้ช้าเลยมีผู้เล่นของหินงมมาแพ็กได้ที่ผู้เล่นของ ปั๊มบอลจังหวะนี้
ขึ้น
28เลยสู้จริงๆเปิดยาวลอง
ไล่ ปล่อย
ส่งไกลด้วยนะครับ เปิดมาตัดได้ จังหวะแรกจับบอลไม่ดีนะครับ ลูกเปิดโมงขึ้นมา ปีคาเดมี่ สกอร์อย่างนี้ไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับ
พอบ่ครับเลยโค้ช
เออพอ
ให้ออกมาที่แล้วเขาเปิดเข้ามาเลยมาที่ผู้เล่นของ ช้าแล้วครับลูกนี้มีผู้เล่นของพิงงม วิ่งตามเก็บได้ที่กับทันทีผู้เล่นหมายเลข9แม่แตะยาวไปนิดนึงครับตัดได้
แล้วลุกมาลุก
ลองยิงเข้าไปใหม่ ลองจับตรงนี้ มีโอกาสนะครับแต่มันจบสกอร์ไม่ได้เลยครับ
ไล่บีบออกไป
เข้ามาใหม่บุกต่อเนื่องนะครับ Let's play ไม่ผ่านผู้เล่นของหินงมเปิดยาวขึ้นมา
ออกแล้ว
ทางผู้เล่น Let's play ปั๊มบอลกันอยู่เลยมาถึงผู้เล่นหมายเลข18เดปัง
เด็กน้อยเด็กน้อยน้ำบ้านมันเล่นหมูเมื่อยอยู่แล้วคือเด็กน้อยในเมืองนี่
แต่จังหวะนี้ยาวออกข้างแล้วครับเนี่ย
ซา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 
โคตรก็ว่าบอกเขาดึง
ได้เป็นบอลทุ่มของ หินงมสัมไพพลิกสวยดีแล้วครับผู้เล่นหมายเลข22ตัวจี๊ด จะโยกจังหวะนี้ยังได้อยู่ได้สับลูกนี้
บอกจะไปเล่นน้ำเขาครับอย่าไปเล่นน้ำเขา
ทักษะดีแล้วผู้เล่นของหินงมผู้เล่นตัวเล็กเนี่ยตัดได้ที่ให้ไปที่ แตะ
สาดแล้วสาดสาดสาดนั่นละ
แล้วลูกนี้ เก็บได้ที่ผู้เล่นทางแดนหลัง
บอกไม่ต้องเร่งครับบอกไม่ต้องเร่ง
รับลูกลงรับ
ไม่ต้อง
รับช่วยกันหน่อย
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
ได้เป็นบอลทุ่มของ Let's play อะคาเดมี่นะครับ ทุ่มมาที่ด้านหน้ามาที่11ปกป้อง ล็อกจังหวะนี้เปิดได้ไหมให้ออกมาเลยมาถึง18ปังสับลูกนี้ บอลไปฉลับผู้เล่นของหินงมสัมไพนะครับ ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับยังได้บุกต่อเนื่องนะครับ Let's play อะคาเดมี่
เล่นเกมรับช่วยกันลูกเล่นเกมรับช่วยกัน
เสียมแล้วเสียมแล้ว
ตอนนี้กองเชียร์นี่นั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้
เล่นดีดิผมเรามาเล่นดีดิเล็กน้อยนี่
เปิดเข้าไปที่ด้านหน้าเลยไปถึง17ให้มาที่แถว2ลองสับลูกนี้
โอ้
ช้าช้า
งม
โอ้ โทษ
นอกเขตนอกเขต
จับนอกเส้นแล้วผู้รักษาประตู ใบเหลืองนะครับ
ล้นเลย
ไม่แดงไม่แดงเนี่ยดิ
เราฟังโคตร ยิงเลยหามยิงเลย ยิงยิงกูได้ยิงแห้งนั่นหน่อยยิงวะ
ลองยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับผู้เล่นหญิงของสัมภาย ขึ้นนำเป็น3-1นะครับ
ยิงงามเลยเป็น
กองเชียร์นี่ลุกฮือนะครับ
ถามเลยเนาะ
ทางฝั่งกองเชียร์ผีโขนนี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ลุ้นหินงมสัมภายเหมือนกัน ลองทักทายดูลูกนี้ยังปัดได้ เอาไม่จับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
ยังได้ต้องเคลียร์ทิ้งนะครับ ของ หินงมผู้เล่นตัวจี๊ด ผู้ทำประตูฟรีคิกลูกนี้กาชาพาบอลขึ้นมา ให้มาที่ กัปตันทีม มาที่ผู้เล่นของหินงมบุก
เบิดแล้วจานเวลาเบิดแล้วจานเวลาเบิดแล้ว
ขึ้นมา ไม่ผ่านผู้เล่นของ Let's play คืนหลังไปที่กัปตันทีมนะครับ
เบอร์ใดครับต้องถามพ่อเพิ่น
9 เปิดขึ้นมาทิ้งมาที่
ยัง
ต้องถามพ่อเพิ่น
ด้านหน้า
เบอร์ใด
3-2นี่ครับ
ให้ไปที่ 17 17 พักบอลแล้วก็มองเพื่อน
เท้าขาวถุงเท้าขาวนี่บ่ ถุงเท้าขาวนี่
กระชากจังหวะนี้เปิด
เป็นไงซื้อว่าจะได้บ่
บ่จักปี
ได้ไหม ยังไม่เปิดเลย
แต่ว่าผมรู้จัก
บ่ 3 บ่เพิ่นว่า
ยังนะครับตรงนี้
ป.3นี่ล่ะ
หาแปดบอก
ครับ เรียนดีนะคน
ผมให้อันน้อยๆเบอร์ซีนั่น
สไลด์นะครับจังหวะนี้อันตรายนะครับใบเหลืองเลยครับผู้เล่นของหินงมสังไพ
มัก
ถอยลูกถอยถอยถอยเลยกับตั้มหน่อย
โดนบอลก็จริงนะครับแต่มันอันตรายนะจังหวะค่อนข้างอันตรายนะครับ
เห็นไหมตัวสุดท้ายนะ
เบอร์10
ถอยอีกลูกถอยอีก เห็นไหมตัวสุดท้ายนะ
มาดูฟรีคิกลูกนี้ของ Let's play คาเดมี่นะครับจะตามมาไหม
เบอร์9เบอร์9ติดด้วย
เบอร์9นะเล่นได้อย่าปล่อยเบอร์9เด้
เบอร์9ติดด้วย
สองตัวเห็นไหมล่ะ
97นะ
ติดติด
เปิดก็ไปติดผู้เล่นของ
พอแล้วไปแล้วไปแล้ว
หินงมยังได้เป็นลูกเตะมุมเลย
เก็บรับเก็บรับ
สกอร์เท่าไหร่นี่
3-1ครับ
ว่าใครอยู่ดักสัน10
อันชุบผมกับบสนาเลยพี่เขียนได้อัน
ว่า
เปิดไปตรงนี้ ครับเรียบร้อยนะครับตามมาเป็น2ของ หินงมผู้เล่นตัวจี๊ด ผู้ทำประตูฟรีคิกลูกนี้กระชากพาบอลขึ้นมา ให้มาที่ กัปตันทีม มาที่ผู้เล่นของหินงมบุก
เบิดแล้วจานเวลาเบิดแล้วจานเวลาเบิดแล้ว
ขึ้นมา ไม่ผ่านผู้เล่นของ Let's play คืนหลังไปที่กัปตันทีมนะครับ
เบอร์ใดครับต้องถามพ่อเพิ่น
9 เปิดขึ้นมาทิ้งมาที่
เนี่ย
ต้องถามพ่อเพิ่น
ด้านหน้า
เบอร์ใด
32นี่ครับ
ให้ไปที่ 17 17 พักบอลแล้วก็มองเพื่อน
เท้าขาวถุงเท้าขาวนี่บ่ ถุงเท้าขาวนี่
กระชากจังหวะนี้เปิด
เป็นไงซื้อว่าจะได้บ่
บ่จักปี
ได้ไหม ยังไม่เปิดเลย
แต่ว่าผมรู้จัก
บ่ 3บ่เพิ่นว่า
ยังนะครับตรงนี้
ป.3นี่ล่ะ
หาแปดบอก
ครับ เรียนดีนะคน
ผมให้อันน้อยๆเบอร์ซีนั่น
มัก
สไลด์นะครับจังหวะนี้อันตรายนะครับใบเหลืองเลยครับผู้เล่นของหินงมสังไพ
ถอยลูกถอยถอยถอยเลยกับตั้มหน่อย
โดนบอลก็จริงนะครับแต่มันอันตรายนะจังหวะค่อนข้างอันตรายนะครับ
เห็นไหมตัวสุดท้ายนะ
เบอร์10
ถอยอีกลูกถอยอีก เห็นไหมตัวสุดท้ายนะ
มาดูฟรีคิกลูกนี้ของ Let's play คาเดมี่นะครับจะตามมาไหม
เบอร์9เบอร์9ติดด้วย
เบอร์9นะเล่นได้อย่าปล่อยเบอร์9เด้
เบอร์9ติดด้วย
สองตัวเห็นไหมล่ะ
97นะ
ติดติด
เปิดก็ไปติดผู้เล่นของ
พอแล้วไปแล้วไปแล้ว
หินงมยังได้เป็นลูกเตะมุมเลย
เก็บรับเก็บรับ
สกอร์เท่าไหร่นี่
3-1ครับ
ว่าใครอยู่ดักสัน10
อันชุบผมกับบสนาเลยพี่เขียนได้อัน
ว่า
เปิดไปตรงนี้ ครับเรียบร้อยนะครับตามมาเป็น2ประตูไปจะต้านอยู่ไหม มาที่ผู้เล่นของหินงมได้ที่ผู้เล่นตัวจี๊ดยกขึ้นมา มาที่เก็บได้ที่ผู้เล่นของหินงมให้ออกไป จะพาบอลไปติดผู้เล่นของเลเพแต่ได้ที่17 17 ให้มาที่ผู้เล่นของ มาที่กัปตันทีม ได้เป็นบอลทุ่มของหินงูนสร้างไพ่
จานเบิดแล้วจาน จานเบิดแล้วเวลา
ผู้เล่นหมายเลข36นะครับ ทุ่มไป ไม่ผ่านผู้เล่นของ Let's play ให้ไปที่ เปิดขึ้นมาที่ด้านหน้าติดผู้เล่นของหินงมแต่จะหนี
ปาดเข้าไปปาดเข้าไปเลย
ยังไม่เปิดกระชากแล้วครับลูกนี้ บังบอล ยังได้อยู่ จังหวะสุดท้ายต่อ2ก็ ผู้เล่นในสนามก่อนนะครับ ก็เป็นอันว่า ผีโขนอะคาเดมี่นะครับในรุ่นU9ได้แชมป์ในครั้งนี้ไปนะครับ ที่สองก็เป็น หินงมนนสร้างไพนะครับที่สอง
โอ้โหในที่สองแล้ว
ที่สามก็เป็น Let's play อะคาเดมี่นะครับ
ผู้ฝึกอีกจักปีเนี่ยได้การนี่
ที่สามก็เป็น Let's play อะคาเดมี่